ครับไปดูอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับทางกรุงเทพมหานครตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ชุมชนย่านสายไหม พบเพิ่มสี่รายนะครับแล้วก็นำส่งเข้าสู่ระบบการรักษาก่อนหน้านี้ทางสำนักอนามัยก็ได้มีการเร่งควบคุมการระบาดในชุมชนที่เป็นคลัสเตอร์ร้านเกมย่านสายไหมด้วยครับ นางป่านฤดีมโนมัยพิบูลผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าจากกรณีการพบการติดเชื้อในชุมชนหมู่บ้านพูนทรัพย์ถนนเพิ่มสินสิบแปดแขวงคลองถนนเขตสายไหมจำนวนสามสิบสองรายนะฮะเมื่อช่วงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำนักอนามัยก็ร่วมกับศูนย์บริการสาธารณสุขนะฮะแล้วก็หลายภาคส่วนในการลงพื้นที่โดยมีการตรวจคัดกรองผู้ป่วยด้วย เอ ที เค จำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบสามรายก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อสี่รายซึ่งนำเข้าสู่กระบวนการการรักษาแล้วก็อยู่ในความดูแลของสบสหกหนึ่งอีกจำนวนหนึ่งรายนะครับรวมทั้งเป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงและให้คำแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตนกับประชาชนในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัดอย่างเช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการงดไปสถานที่สาธารณะที่มีความแออัดนะหรือว่าการล้างมือบ่อยด้วยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางสำนักอนามัยก็ได้เร่งควบคุมสถานการณ์การระบาดชุมชนคลัสเตอร์ร้านเกมย่านสายไหมนะครับซึ่งทางผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเปิดเผยจากกรณีที่ได้มีการรับแจ้งจากประชาชนที่หมู่บ้านพูนทรัพย์ถนนเพิ่มสินสิบแปดแขวงคลองถนนเขตสายไหมมีประชาชนมีอาการลักษณะคล้ายกับเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากนั้นนะฮะท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็มีความห่วงใยสั่งการให้สำนักอนามัยนั้นได้ประสานกับสำนักงานเขตสายไหมนะครับเร่งดำเนินการตรวจสอบพื้นที่พร้อมกับให้การช่วยเหลือโดยเร่งด่วนข้อมูลจากอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่พูนทรัพย์ระบุว่าได้มีการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ในชุมชนด้วย เอ ที เค จำนวนสองครั้งนะฮะก็พบผู้ติดเชื้อจำนวนสามสิบสองรายเป็นเด็กสิบสามรายเป็นผู้ใหญ่สิบเก้ารายนะฮะซึ่งมีการตรวจในครั้งแรกจำนวนหนึ่งร้อยสิบสองรายผลเป็นบวกสิบห้ารายทั้งสิบห้ารายเข้าสู่การรักษาแล้วนะฮะและการตรวจครั้งที่สองอีกจำนวนห้าสิบรายพบผลเป็นบวกอีกจำนวนสิบเจ็ดรายนะครับซึ่งก็ได้มีการนำเข้าสู่กระบวนการการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ